เมื่อไกรทอง วีรบุรุษผู้พิชิตจระเข้ร้าย ได้วิวาห์กับสองธิดาเศรษฐี คือตะเภาแก้วและตะเภาทอง ทุกคนต่างคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปี่ยมสุข โดยหารู้ไม่ว่าความสุขนี้ถูกสร้างขึ้นบนความตายของผู้อื่น แล้ววันหนึ่ง นางวิมาลา ราชินีจระเข้ผู้สูญเสีย ก็ก้าวเข้ามาในโลกมนุษย์ ในฐานะภรรยาอีกคนของไกรทอง ความแตกต่างระหว่างมนุษย์และอมนุษย์ ได้จุดชนวนสงครามครั้งใหม่ขึ้นภายใต้ชายคาเดียวกัน คำพูดที่เชื่อดเฉือน ความริษยาที่แผดเผา ความขัดแย้งระหว่างสตรีต่างเผ่าพันธุ์ ทำให้บ้านที่ควรจะอบอุ่น กลายเป็นสมรภูมิที่ร้อนระอุ ที่ซึ่งไกรทอง วีรบุรุษในวันนั้น กลับกลายเป็นชายผู้เหนื่อยล้าในวันนี้ และท้ายที่สุดเมื่อมองลึกลงไป เราจะเห็นสตรีสามนางที่ต่างก็เจ็บปวดในแบบของตัวเอง สองนางผู้มีความสุขที่ไม่เคยสมบูรณ์ และอีกหนึ่งนางผู้มีความทุกข์ที่ไม่อาจลืมเลือน นี่คือบทสรุปของครอบครัวที่แตกร้าวที่สอนให้รู้ว่า ความสุขที่ได้มาจากการสูญเสียของอีกฝ่าย อาจไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลย